เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ฉันเรียนอยู่ที่โซล ฉันกับเพื่อนสนิทชื่อซูยอน เช่าอพาร์ตเมนต์เก่าๆอยู่ด้วยกัน แถวนั้นเงียบสงบดี แต่ก็มีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ติดกัน อพาร์ตเมนต์นั้นถูกทิ้งร้างมานาน ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ ซูยอนเป็นคนชอบลองของ เธออยากรู้ว่าข่าวลือนั้นจริงมาก คืนหนึ่ง เราเลยตัดสินใจแอบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ร้าง ประตูไม่ได้ล็อก เราผลักเข้าไปอย่างง่ายดาย ข้างในมืดสนิท อากาศเย็นยะเยือก และมีกลิ่นเหม็นอับรุนแรง เราเดินสำรวจไปทีละห้อง เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ คลุมด้วยผ้าขาวหนาๆ ฝุ่นจับเกรอะกรัง ทุกอย่างดูเหมือนหยุดเวลาไว้ ตอนนั้นเองที่ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ ฉันบอกซูยอน แต่เธอหัวเราะ บอกว่าฉันคิดมากไปเอง เราเดินขึ้นบันไดไปชั้นบน ในห้องนอนใหญ่ มีกระจกบานใหญ่วางพิงผนังอยู่ ฉันเดินเข้าไปใกล้เพื่อดูตัวเองในกระจก แต่ภาพที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ฉัน ในกระจก ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวดำขลับปิดหน้า เธอใส่ชุดฮันบกสีขาวเก่าๆ ฉันกรีดร้องสุดเสียง ซูยอนตกใจหันมาดู แต่ในกระจกกลับไม่มีอะไร ไม่มีผู้หญิงคนนั้น ไม่มีใครเลย ซูยอนเริ่มไม่สบายใจ เราตัดสินใจออกจากอพาร์ตเมนต์ร้างทันที แต่ระหว่างที่เดินลงบันได ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนใครกำลังเรียกชื่อฉัน หลังจากนั้นฉันเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวคนนั้น เธอจะยืนอยู่ตรงปลายเตียง จ้องมองฉันด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เย็นเยือก ฉันเล่าเรื่องนี้ให้ซูยอนฟัง เธอเริ่มเชื่อว่าเราอาจจะเจออะไรเข้าจริงๆ เราไปหาพระที่วัดใกล้บ้าน ท่านบอกว่าอพาร์ตเมนต์นั้นมีวิญญาณร้ายสิงอยู่ ผู้หญิงคนนั้นตายอย่างทรมานในอพาร์ตเมนต์นั้น และยังคงวนเวียนอยู่เพื่อตามหาใครสักคน พระท่านให้เครื่องรางมาสองอัน ให้เราพกติดตัวไว้ตลอดเวลา และบอกว่าห้ามกลับไปที่อพาร์ตเมนต์นั้นอีก หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยฝันร้ายอีกเลย แต่ฉันก็ยังไม่กล้าเดินผ่านอพาร์ตเมนต์ร้างนั้นอยู่ดี ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงผมยาวคนนั้นต้องการอะไร แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากเจอเธออีกแล้ว